เต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นวันนี้เราจะไปเที่ยว
ไหนบอกเคล็ดลับเขาหน่อยที่ว่าทำไงบินสูง
ตัดสินใจให้ตัวเองไปเล
เออ อื
ย
ม
ตัดสินใจไปเลย
<laughs> เสียงนี่
มันมีตัดสินใจหลายแบบนะเออทำไมเราถึงตัดสินใจเรื่องแบบนี้ล่ะเออ
ดีดามากเลยนะ
ก็คือทางที่ใช่
อืม
ทางที่ใช่ ผลลัพธ์ก็คือ ผลลัพธ์มันก็ชัดเจนเนาะคุณครู
ใช่
อื
อืม
ม
เออก็ถึงบอกว่าเป็นเรื่องเดียวที่แก้ไขทุกปัญหาในชีวิต
ผลลัพธ์ก็คือ
อืม
อืม
อุ้ยแต่เมื่อกี้แพงมากเลยนะตัดสินใจในทางที่ใช่อีกอะก็คมไป
ใช่
อืม
อีกนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะตัดสินใจไปหาเงินตัดสินใจไปลงมือทำ
จริง อืม อืม
อืม
ตัดสินใจไปสร้างตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือตัดสินใจมาที่ซอสก่อนเลย
ใช่เราหา
อืม
คนช่วยทำ
อืม
แล้วเราก็มาบิน
โอ้พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว
ว้าว
อ้าว
อุ้ย